รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาสัมผัสเรื่องราวความเป็นไทยในตัวคุณกับรายการ คนไทยไม่ใส่ดัดจริต ทุกวันพุธทางททบ 5 แบบนี้เช่นเคยค่ะ ช่วงที่อากาศเดือนเมษาหน้าร้อนแบบนี้เกือบ 40 องศานะคะ เรามีความสุขพร้อมเสิร์ฟให้คุณในช่วงคนไทยชวนเที่ยว ง่ายๆค่ะ วันนี้มีบัตรที่พักจากโรงแรมชวลันรีสอร์ทจังหวัดนครปฐมมูลค่าใบละ 3,000 บาทมาฝากให้ 5 รางวัลนะคะ ง่ายๆค่ะเพียงแค่กดดอกจัน 336088 แล้วโทรมาตอบคำถามกับ Eing Eing นะคะ วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอและเสิร์ฟความสุขให้คุณบ้างมาตามชมกันค่ะ
ครูก็พยายามอยู่นะเต็นท์ว่าจะหาที่ไหนให้เราได้ไปฝึกไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นผ้ายันที่แบบว่าลงหลักขระแล้วทำให้เรามีความสุข หรือว่าร่ำรวยหรือว่ายังไงคะหลวงปู่
ก็แต่ว่าคนจะเชื่อไม่เชื่อ
ตลอดเวลา 4 เดือนที่ผ่านมา ทางรายการได้นำเสนอเรื่องราวพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ระหว่างทางนั้นพระองค์ต้องผจญกับอะไรบ้าง วันนี้เรามาติดตามเรื่องราวของพระองค์กันต่อค่ะ ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สไตล์ชีวิตที่เหนือใคร วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ภายหลังจากที่พระเจ้าตากสินสามารถตีเมืองจันทบุรีเป็นผลสำเร็จแล้ว พระองค์ทรงวางแผนในการกู้ชาติลำดับต่อไปอย่างต่อเนื่อง โดยมีพระประสงค์ในการยึดเมืองตราด เพื่อเป็นฐานการรวบรวมไพร่พลและเสบียงต่อไป ทั้งนี้เมื่อทางเจ้าเมืองตราดทราบ ก็ยอมสวามิภักดิ์โดยเชิญพระเจ้าตากเข้าเมืองอย่างสมพระเกียรติ แต่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อพระเจ้าตากกำลังเข้าเมือง ปรากฏว่ามีนายสำเภาจีน เจ้าของเรือสำเภาที่สมคบกับพม่า ยิงปืนใหญ่ใส่กองกำลังของพระเจ้าตาก เหตุการณ์ครั้งนี้พระองค์ได้ออกรบด้วยพระองค์เอง โดยใช้เรือรบของเมืองตราด การรบครั้งนี้ พระองค์ให้ทหารระดมยิงปืนไฟใส่ ผลคือนายสำเภาจีนตาย ส่วนพวกจีนที่เหลือ พระองค์ทรงยกโทษให้ทั้งหมด และให้เข้าร่วมเป็นกองกำลังกู้ชาติของพระองค์ต่อไป ในปัจจุบันสถานที่สำคัญในจังหวัดตราดคือวัดลำดวน ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระเจ้าตากใช้ในการฝึกกองทัพกำลังกู้ชาติ โดยวัดลำดวนแห่งนี้มีลักษณะเป็นเนิน เมื่อไปยืนกลางลานที่ตั้งพระเจดีย์จะสามารถเห็นตัวเมืองตราดได้ทั้งหมด วัดลำดวนแห่งนี้คาดว่าน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในปัจจุบันเป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ระลึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินเมื่อครั้งรวมพลกู้ชาติ ถัดจากวัดลำดวนไปก็จะถึงวัดโยธานิมิตร วัดแห่งนี้นับเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญไม่น้อย เพราะวัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อครั้งพระเจ้าตากมารวบรวมไพร่พลที่เมืองตราด และวัดแห่งนี้ก็ยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าตากใช้ทำพิธีตั้งน้ำพิพัฒน์สัตยาอีกด้วย
ฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดสำคัญของเมืองตราดที่ทำให้ชาวตราดและชาวภาคตะวันออกภูมิใจในส่วนหนึ่งของวีรกรรมยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระเจ้าตากสินในการกู้ชาติกู้แผ่นดินกรุงศรีอยุธยาเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2ปีพุทธศักราช 2310 นะครับจุดนี้เป็นจุดเมืองตราด วัดโยธานิมิตร
การทำศึกของพระเจ้าตากสินนั้นได้รับผลสำเร็จด้วยความสามารถทางกลยุทธ์ ความเชี่ยวชาญในพิชัยสงคราม ความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวในการทำศึก การตัดสินใจที่ถูกต้องแม่นยำ และการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กองทหารได้อย่างได้ผล สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงเป็นยอดนักรบในประวัติศาสตร์ชาติไทย และเป็นมหาราชแห่งกรุงธนบุรีที่คนไทยไม่มีวันลืม
กรุงธนบุรีไทยจึงมีเอกราช มากรุงธนบุรีตากสินมหาราช
ร่วมสนับสนุนตามรอยเส้นทางพระเจ้าตากสินมหาราช โดยเพชรสร้างสมรีสอร์ทจังหวัดระยอง สำรองที่พักได้ที่ 085-994-1234 สัปดาห์หน้าไปติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์ท่านในการกอบกู้เอกราชของชาติไทยกันต่อนะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ เข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะ คนไทยไม่ทิ้งกันวันนี้ เรามาติดตามเรื่องราวของเด็กชายเล่ร่อนใต้สะพานพุทธ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราคงจะเห็นนะคะว่าน้องเขาหนีออกจากบ้านมาตั้งแต่ตอน 6 ขวบ ปัจจุบันนี้ 16 ขวบเต็มแล้ว ความใฝ่ฝันที่เขาตามหานั้น เขาจะตามได้สำเร็จหรือไม่ต้องมาลุ้นกันนะคะ ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า เรียลิตี้เกาะติดชีวิตคนเร่ร่อนที่มอบโอกาสทางสังคมให้มีชีวิตที่ดีขึ้น มาถึงคิวของน้องเต้น เด็กวัยรุ่นผู้ใช้ชีวิตหลับนอนอยู่ใต้สะพานพุทธ จากการดูแลและช่วยเหลือของครูนางจากบ้านเมอร์ซี่ทำให้เราได้ติดตามชีวิตอีกมุมหนึ่งของสังคมที่เรียกว่า เด็กใต้สะพานพุทธ
สะพานพุทธก็เป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งของเขานะคะมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสนามเด็กเล่นก็คือเขาก็เวลาที่เขาเครียดๆเขาก็ไปโดดน้ำตู้มสะพานพุทธอาบน้ำอะไรตรงนั้นนะคะแล้วก็ตรงอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่นอนของเขาตรงโป๊ะเรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่มีหลังคากันแดดกันฝนแล้วอยู่กันยังไงอะคะ
ก็เรียกว่า <laughs> มีท้องฟ้าเป็นหลังคาบ้านอะไรเงี้ยในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตเขาจะเยอะรู้เยอะกว่าครูนางด้วยซ้ำไปในเรื่องของการเอาตัวรอดของเขานะ
แล้ววันนี้คุณนางเลือกให้อีกมาเจอน้องเต้นเนี่ย เพราะว่า
เต้นเนี่ยเขาบอกคุณนางนานแล้วว่าความใฝ่ฝันของเขาเนี่ยเขาอยากเป็นในเรื่องของการเต้นในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าซึ่งคุณนางก็คุยกับเด็กว่าครูก็พยายามอยู่นะเต้นว่าจะหาที่ไหนให้เราได้ไปฝึกไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
น้องตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะน้อง
16ค่ะ
ค่ะ ชื่อน้อง
เต้นค่ะ
เรียนหนังสือหรือเปล่าคะ
ก็ได้เรียนบ้างค่ะ คุณนางเขาส่งค่ะ
ค่ะ เป็นคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดคะ
กรุงเทพค่ะ
อยู่กับใครคะ
อยู่กับพ่อแม่ค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่นอนบ้านถึงมานอนแถวนี้
ติดเพื่อนค่ะ
เพื่อนหนูทำอะไรกันล่ะคะแถวนี้
ก็เขาก็ทำงานบ้าง บางคนก็ทำงานบ้าง บางคนก็ไม่ได้ทำ
แล้วหนูมาอยู่แถวนี้หนูทำอะไรล่ะจ๊ะ
หนูเหรอคะ บางทีก็ขายพวกกับข้าว ข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วได้เงินพอสำหรับที่จะเลี้ยงชีพตัวเองไหม
ได้พอค่ะ
แล้วทำไมถึงมานอนใต้สะพานพุทธล่ะคะ
ก็มีเพื่อนเยอะค่ะ แล้วก็มีพวกครูๆต่างๆมาสอนเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วความใฝ่ฝันจริงๆของเราเนี่ยอยากเป็นอะไรคะโตขึ้น
อยากเป็นแดนเซอร์ค่ะ
เหรอทำไมถึงคิดอยากเป็นแดนเซอร์ล่ะคะ
เพราะใจหนูรัก หนูอยากเป็นมานานแล้วค่ะ หนูฝันมาตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เกิดมาก็ฝันมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
รู้ไหมว่าแดนเซอร์เขาต้องทำอะไรบ้าง
ก็ <chuckles> เขาก็ต้องฝึกให้เก่งอะ เอวก็ต้องดี
อืม แล้วหนูไปเรียนรู้วิธีการเต้นจากไหนล่ะคะ
ก็ดูพวกคอมเอาค่ะ กดคอมดูเอาค่ะ
อืม ดูจากคอมแล้วเต้นได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็หนูจำท่ามาแล้วหนูก็มารวมๆกันนะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับ ไปใจให้เก็บรักษา
พี่หญิงลีคะหนูขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะหนูอยากเป็นแดนเซอร์ของพี่ค่ะ หนูอยากเข้าวงของพี่ค่ะหนูติดตามพี่มาตลอดค่ะ หนูปลื้มพี่มากตอนที่พี่ร้องเพลงอะค่ะ
เบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
แม่แก้วคือหนึ่งในผู้อุปการะและให้ความช่วยเหลือน้องเต้นมาตลอดตั้งแต่ยังเด็ก
ครั้งแรกที่ขายที่สนามหลวงเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เผอิญว่าเขาเป็นเด็กแบบเดินอยู่แถวนั้น
ค่ะตอนอายุสักเท่าไหร่คะ
11 12 ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
หนูจะช่วยแม่ทำงานไหมช่วยล้างจานไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย เขาก็ได้ก็เลยให้เขาวันละ100ตอนนี้น้องกระเต็นเนี่ย ฝึกเขาแป๊บเดียวเอง เขายืนผัดคาโบนาร่าบนเตาเหล็กเรานะคะ เขายืนไปเต้นไป ตอนนี้เด็กๆที่เป็นศิลปากร แล้วก็มหาลัยต่างๆเขามาเขาตกใจอะว่าทำไมจะต้องมีเด็กมายืนเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ร้านเราดังขึ้นมาอีก
สัปดาห์หน้าเราจะพาน้องเต้นเดินไปพบกับความฝันอันสูงสุดที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเด็กใต้สะพานพุทธคนนี้ กับความฝันที่อยากจะเป็นแดนเซอร์ให้กับหญิงลี ห้ามพลาดค่ะ แน่นอนค่ะ การต่อสู้เพื่อความฝันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย สัปดาห์หน้าเรามาส่งกำลังใจช่วยน้องเต้นกันอีกครั้งนะคะ ว่าเธอจะก้าวถึงสิ่งที่เธอใฝ่ฝันได้สำเร็จหรือไม่ ในช่วงคนไทยห่วงใยกันวันนี้ เรายังคงอยู่กับหลวงปู่น่วม พระสุปฏิปันโน ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้ท่านจะมีอายุครบ 94 ปีเต็มนะคะ วิชาพุทธไสยเวทที่ท่านได้ร่ำเรียนมานั้น เป็นวิชาที่เร้นลับ ยากที่จะหาผู้ที่มาร่ำเรียนได้ในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอักษรของโบราณที่กำลังจะสาบสูญไปพร้อมๆกับท่านค่ะ ช่วงคนไทยห่วงใยกันสัปดาห์นี้ Eing Eing ยังคงอยู่ที่วัดโพสีเจริญ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี โดยสัปดาห์ที่แล้ว เราได้พูดถึงการมรณภาพถึง2ครั้งของหลวงปู่น่วม และเรื่องราวของนรกสวรรค์ที่หลวงปู่น่วมได้ไปพบเห็น ระหว่างที่มรณภาพไปถึง2ครั้งนั่นเอง แล้วหลวงปู่ทราบไหมคะว่าทำไมหลวงปู่ไปแล้วถึงได้กลับมาถึง2ครั้ง
ก็กูตั้งกุฏิยังไม่เสร็จ แต่ตั้งให้กุฏิเสร็จก่อน
หลวงปู่คะทำไมคนไทยถึงต้องมีธรรมะประจำใจล่ะคะ
อ้าวก็คนไทยก็ถือศาสนาพุทธนี่ธรรมะก็ช่วยมนุษย์นะ
ค่ะ
อันนี้เรียกไปนรกตะวัน ใช่เมื่ออย่างพระเนี่ยที่บวชเนี่ย เขาบวชถือธรรมะ อย่างญาติโยมก็ถือศีลห้า ตัดศีลแปด อาตมาก็ถือกันจะต้อง120ก็ใช้ญาติโยมนี่ อาตมาเป็นสะพานให้อย่าได้ไป ตะวันนิพพาน
เราก็ยังมีเรื่องราวของความเชื่อซึ่งอยู่กับคนไทยมานานในเรื่องของการเขียนยันต์สักยันต์หลวงปู่ไปเรียนมาจากไหนเจ้าคะ
ท่านเรียนแล้วก็ลงหลุมคำ
ค่ะ
วัดวัตุต้าน
เป็นไงคะในเรื่องของ มันเป็นผ้ายันที่แบบว่าลงหลักขระแล้วทำให้เรามีความสุขหรือว่าร่ำรวยหรือว่ายังไงคะหลวงปู่
ก็แต่ว่าคนจะเชื่อไม่เชื่อ
พุทธานุภาพของหลวงปู่ส่วนใหญ่ที่คนเข้ามากราบเนี่ย เมตตามหายมด้านไหนเจ้าคะ
ลงดังเมตตา
ใครมาแล้วทำมาค้าขายรุ่งเรือง
รุ่งเรือง
ค่ะ
อาค้าขายดี
ค้าขายดียันนะคะซึ่งเป็นเรียกว่าวิชาโบราณโบราณของคนไทยซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักหรือว่าไม่เคยได้สัมผัสได้เห็นหลวงปู่ก่ำซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่น่วมเนี่ย ท่านมีศิษย์เข้ามาขอเรียนถึง9คน แต่เหลือสำเร็จก็คือหลวงปู่น่วมท่านเดียว ซึ่งมันยากมากนะคะ4 ปีที่คนจะไม่กินเนื้อสัตว์และไม่กินอาหารประเภทแป้งเลยแต่หลวงปู่น่วมสามารถสำเร็จเคล็ดวิชานี้มาได้ แม้เรื่องพลังจิตและอำนาจสมาธิจะเป็นเรื่องที่เร้นลับยากแก่การสัมผัสได้นอกจากผู้ที่ได้ศึกษาร่ำเรียน แต่วิชาพุทธไสยเวทก็ใกล้จะสาบสูญไปพร้อมๆกับหลวงปู่น่วมนะคะเพราะวิชานี้อาจารย์ท่านสั่งแล้วว่าห้ามถ่ายทอดค่ะ ช่วงคนไทยหัวใจเกษตรวันนี้เรามาสนุกกันแบบปุ๋ยๆกันต่อกับปุ๋ยรุ่งอรุณนะคะมีใครมาเป็นแขกรับเชิญที่เซอร์ไพรส์บ้างมาตามชมกันค่ะ ช่วงคนไทยหัวใจเกษตรร่วมสนับสนุนโดยปุ๋ยรุ่งอรุณ เรายังคงอยู่ในงานคอนเสิร์ตซึ่งจัดโดยปุ๋ยรุ่งอรุณเพื่อสร้างความรื่นเริงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีกับคอนเสิร์ตของเอกชัยศรีวิชัย
ลง รถตัวมายาโม ร้องไห้ สวัสดี ทุกท่าน ผมเอกชัยไม่เคยเล่นลิเก แฟนเพลงฮาเฮเพราะรักเอกนกชัยขอเข้าเรื่อง ว่าในวันนี้ปรบมือสักที ดังๆเป็นไง วันนี้ไพร่ฟ้าประชาชนของเราเหล่าอำมาตย์ทหาร ทุกคนได้มาพร้อมเพรียงกันที่ตำหนักของข้าแล้วข้ามีเรื่องอยู่หนึ่งเรื่องที่อยากจะบอกกล่าว
เรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
เราจะแจกเสื้อของปุ๋ย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้พระองค์พูดถ้าเป็นทางการเลย
ปุ๋ยรุ่งอรุณ สิ่งต่างๆที่จะนำมาฝากท่านผู้มีเกียรติในวันนี้ ต้องบอกว่าสุดยอด การที่ใบไม้มีอาการบิดเบี้ยวขอบม้วน ขาดแคลเซียมหรือสังกะสี
ถ้าขาดแล้วรูปร่างจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ
เอาแล้วถ้าใครตอบได้ยกมือขึ้น เราจะแจกเสื้อ
ลุกมาเลยครับคนที่จะทายนะครับ
มาเลย เป็นอะไรครับ สังกะสีถูกไม่ถูกให้ไปเลยบอกแล้วจะสังกะสีหรือแคลเซียมเอาไปเลย มีเลือกอีกจะเอาล่ม คำที่ตอบถูกก็คือแคลเซียม สังกะสีจะเอามามุงอะไรล่ะเอาอย่างนี้เฟี้ยงไปเลยดีกว่า
อย่างนี้ง่ายกว่าครับแย่งกันเลยห้ามตีกันนะห้ามตีกัน
นี่คือสิ่งที่เป็นของที่นำมาฝากจากปุ๋ยมรกตปุ๋ยรุ่งอรุณของดีของแท้แน่นอน
คนไทยชวนเที่ยววันนี้เรามีความสุขพร้อมเสิร์ฟมาให้คุณถึงบ้านนะคะ อยากมีความสุขล้านลากับคนรู้ใจของคุณไม่ยากค่ะ ชมภาพความงดงามของชาวลารีสอร์ทที่จังหวัดนครปฐมถ้าดูแล้วอยากเที่ยวเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันค่ะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดยชวาลารีสอร์ทจังหวัดนครปฐม กรุงเทพกับอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมห่างกันแค่นิดเดียวเองนะคะ แต่เมื่อเข้ามาถึงในชวลารีสอร์ทแล้วเรามีความรู้สึกว่าสะดวกสบายเหมือนกับอยู่ไกลจากกรุงเทพมหานครเยอะมากนะคะ ทะเลสาบที่ในชวาลารีสอร์ทเนี่ยเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นดูสบายตานะคะ เป็นอีกหนึ่งที่นะคะที่อิง recommend ว่าวันหยุดพักผ่อนคุณอาจจะเลือกมาหาความสะดวกสบายทำกิจกรรมไปเดินเล่นตลาดน้ำลำพญาไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมพันมือ มีความสุขดีค่ะ
두근거렸던 너의 저승 모습에 내 손에 있는 작은 우산 사랑이 온 것 같아.
조심스러워. 나도 너 같을 거야. 시간이 필요할 거라 생각했어.
ชวาลารีสอร์ทเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่อิง recommend นะคะว่าถ้าคุณจะเลือกวันหยุดพักผ่อนแบบสั้นๆ 2-3 วัน มาทำบุญ 9 วัดด้วย สามารถมาพักผ่อนกับครอบครัวแบบสบายๆ ก็ต้องชวาลารีสอร์ทค่ะอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
들처럼 사랑인가 바람이었나. Step into my heart.
เฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่เท่าไหร่คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 1 17 เมษายน พุทธศักราช 2277 คำถามประจำสัปดาห์นี้ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ประจำสัปดาห์ที่ 30 เมษายน ทางรายการพาไปเที่ยวที่ไหน 1. จังหวัดจันทบุรี 2. จังหวัดนครปฐม 3. จังหวัดระยอง วันนี้ต้องขอขอบคุณ Swiss Hotel และ Concord ที่มาร่วมแจมความเป็นไทยกับเรา และท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการเราได้ที่แฟนเพจคนไทยไม่ใส่ดัดจริต หรือที่เว็บไซต์ inging.com นะคะ กลับมาติดตามรับชมรายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริตได้อีกครั้งในวันพุธหน้า เวลาเดียวกันนี้ทางททบ 5 เพื่อที่ว่าคุณจะได้กลายเป็นคนไทยที่ไม่ใส่ดัดจริตอีกต่อไป สวัสดีค่ะ